สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนหน่วยที่ 15 นะคะ อาชีพในฝันของเรา มาดูกันค่ะ อาชีพในฝัน เด็กๆทุกคนอาจจะรู้จักแล้วว่า ในชุมชนของเรามีอาชีพต่างๆ เยอะแยะมากมาย ส่วนอาทิตย์นี้เราจะมารู้จักอาชีพที่เด็กๆ ต้องการโตขึ้นแล้วอยากจะเป็นกันค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้อาชีพนั้น เรามารู้จักสถานที่กันก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งเราจะเรียนเรื่องสถานที่นะคะเด็กๆ สถานที่ในชุมชน มีทั้งธนาคาร โรงเรียน โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ตลาด สถานที่ต่างๆเหล่านี้ จะมีบุคคลที่ทำงานอยู่ ซึ่งคนที่ทำงานอยู่ที่นั่น คืออาชีพของเขานั่นเอง เรามารู้จักสถานที่กันก่อนนะคะเด็กๆ สถานที่แรกนะคะ เรียนรู้คำศัพท์กันเลย S ออกเสียงตามคุณนุ้ยเลยนะคะ S H C O O L School แปลว่าโรงเรียนนะคะเด็กๆ นี่คือสถานที่ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ออกเสียงตามคุณนุ้ยเลยนะคะ H O S P I T A L Hospital แปลว่าโรงพยาบาลนะคะภาพต่อมาค่ะเด็กๆ ออกเสียงตามคุณนุ้ยเลย T E M P L E Temple แปลว่าวัดหรือว่าโบสถ์นะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะ ออกเสียงตามเลย B A N K Bank แปลว่าธนาคารนะคะ คำต่อมาค่ะ ออกเสียงตามนะคะ M A R K E T Market แปลว่าตลาดนะคะ จบลงแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ของเรา วันนี้เราได้คุณค่าพระวรสาร ข้อที่ 11 เรื่องความรัก ข้อที่ 13 เรื่องความกตัญญู การที่เราทำงานหรือทำอาชีพใด อยู่ในที่แห่งนั้น เราควรจะมีความรักในองค์กรและก็ความกตัญญูที่จะตอบแทนสถานที่ที่เราทำงาน และรักในอาชีพของตนเองนะคะเด็กๆ คลิปวิดีโอนี้ครูนุ้ยขอจบเพียงเท่านี้ ให้เด็กๆติดตามลิงก์ต่อไปเกี่ยวกับเพลงชุมชนของเรานะคะ คลิปนี้ครูนุ้ยลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ